การเฉลิมฉลองความสำเร็จและกำลังใจในการเดินไปสู่เป้าหมายใหญ่ๆต่อไป ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการแข่งขัน การก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นมักเป็นเส้นทางที่แสนยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องไม่ล้มเลิก การเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้เพิ่มความมั่นใจได้นั้น แต่ยังเป็นแรงผลักดันอันทรงพลัง ให้เราก้าวต่อไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจว่าทำไมการเฉลิมฉลองจึงมีความสำคัญ และเราจะใช้มันเป็นแรงบันดาลใจในการเดินไปข้างหน้าต่อไปได้อย่างไร ความสำคัญของการเฉลิมฉลอง หนึ่ง สร้างแรงบันดาลใจ การยอมรับและการเฉลิมฉลองความสำเร็จแม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ จะช่วยกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำงานต่อไป เมื่อเราเห็นว่าความพยายามของเรานั้นส่งผลเป็นรูปธรรม มันจะสร้างความรู้สึกว่าเป้าหมายที่ใหญ่นั้นก็สามารถเป็นไปได้จริง แรงบันดาลใจจะช่วยเพิ่มพูนเชื้อเพลิงให้เรานั้นทำงานหนักและอดทนกับความท้าทายมากยิ่งขึ้น สอง เพิ่มความมั่นใจ การเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง เมื่อเราประสบความสำเร็จในเป้าหมายเล็กๆ มันก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าเรามีศักยภาพและความสามารถที่มั่นคงมากเพียงพอที่เรานั้นจะเผชิญหน้ากับปัญหาและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนกว่าเดิมมากขึ้นในอนาคต สาม สร้างโมเมนตัม ความสำเร็จเล็กๆ สร้างแรงเหวี่ยงหรือสร้างผลบวกที่ผลักดันให้เราก้าวต่อไป เปรียบเสมือนลูกบอลหิมะที่กลิ้งลงจากภูเขา ยิ่งกลิ้งลงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น ความสำเร็จแต่ละครั้งจะสร้างพลังงานเชิงบวกที่ช่วยให้เรานั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และบรรลุเป้าหมายได้รวดเร็ว สี่ ลดความเครียด การหยุดชื่นชมความสำเร็จช่วยผ่อนคลายความกดดันจากการทำงานหนัก ในการเดินทางสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เรามักต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายและความกดดันมากมาย การเฉลิมฉลองนั้นช่วยให้เราได้หยุดพักและผ่อนคลาย ชาร์จพลังงานใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพจิตและปกป้องไม่ให้เชื้อไฟของเรานั้นหมดลงในระยะยาว ห้า เสริมสร้างความสัมพันธ์ การเฉลิมฉลองร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว หรือเพื่อน ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และสร้างเครือข่ายสนับสนุน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการเดินทางสู่ความสำเร็จ การแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความยินดี สามารถสร้างมิตรภาพที่แข็งแกร่ง และเป็นแรงสนับสนุนให้เราในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับความลำบากมากยิ่งขึ้น หก ฝึกการตระหนักรู้ การเฉลิมฉลองความสำเร็จช่วยให้เรานั้นมีความตระหนักรู้ถึงความก้าวหน้าและการพัฒนาของตัวเอง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการจัดการตนเองและวางแผนในอนาคต เมื่อเราฝึกสังเกตและชื่นชมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ เราก็สามารถมองโอกาสใหม่และปรับปรุงตนเองให้ดียิ่งขึ้นได้ วิธีเฉลิมฉลองอย่างสร้างสรรค์ หนึ่ง จดบันทึกความสำเร็จ การเขียนไดอารี่หรือบล็อก เพื่อบันทึกความก้าวหน้าและความรู้สึกที่เป็นไปได้ในการเฉลิมฉลองความสำเร็จ นอกจากจะช่วยให้เรานั้นได้ทบทวนกับความสำเร็จแล้ว ยังเป็นช่วงเวลาที่เรานั้นได้บันทึกและสามารถกลับมาอ่านได้เพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจในยามที่เรารู้สึกย่อท้อ สอง แบ่งปันกับคนรอบข้าง การเล่าเรื่องราวให้เพื่อนหรือครอบครัวฟังเกี่ยวกับความสำเร็จของเรา ไม่ใช่เพียงแค่จะช่วยให้เรานั้นได้รับแรงบันดาลใจและการสนับสนุนเพิ่มมากขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น การแบ่งปันความสำเร็จอาจเป็นแรงผลักดันให้กับผู้อื่นด้วย ตัวอย่างเช่น โพสต์เกี่ยวกับความสำเร็จบนโซเชียลมีเดีย จัดงานเฉลิมฉลองเล็กๆกับเพื่อนสนิทหรือครอบครัว สาม ให้รางวัลกับตนเอง การทำในสิ่งที่ตนเองชอบเพื่อเป็นรางวัลจากการทำงานหนัก เป็นวิธีในการเฉลิมฉลองและการสร้างแรงจูงใจ รางวัลนี้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือมีราคาแพง แต่ควรเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับเรา สี่ สะท้อนและเรียนรู้ การวิเคราะห์ว่าอะไรทำให้ความสำเร็จนั้นเป็นไปได้จริง เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคต เป็นวิธีที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การสะท้อนความคิดไม่ได้จะช่วยให้เรานั้นมองเห็นจุดแข็งของเราเพียงเท่านั้น แต่ยังทำให้เรามองเห็นจุดอ่อนของตนเอง ซึ่งจะช่วยให้เรานั้นสามารถไปปรับแก้ได้ในภายหลัง ห้า การสร้างพฤติกรรมส่วนตัว การมีพฤติกรรมหรือกิจวัตรเฉพาะตัวในด้านการเฉลิมฉลอง เพื่อสร้างความหมายและความพิเศษในช่วงเวลานั้นๆ พฤติกรรมนี้อาจเป็นอะไรที่มีความหมายสำหรับคุณก็ได้ ตัวอย่างเช่น การที่คุณนั้นเขียนขอบคุณตนเอง หรือเขียนขอบคุณเพื่อนที่คอยสนับสนุนคุณให้คุณมาถึงจุดนี้ได้